บอกว่าผมรักพี่ครับผมแล้วเจอกันครับ
ควบคุมไม่อยู่ แค่เธอยิ้มมา ยิ่งเพลอไปสบตา
แล้วน้องผู้ชายเนี่ยไม่คุยบ้างหรือไง
จะไปคุยทำไมน้องผู้ชายมีคนดูแลอยู่แล้ว
ใครดูแล
ท่านแกงดูแลอยู่
โนลิสยังทำได้เลย
ทุกเช้าที่ตื่นมาฟังเพลงเดิมซ้ำไปมาเพลงที่แต่งแต่ไม่จบสักที เธอมาช่วยเติมคำร้องลงไปในท่วงทำนอง จนเกิดเพลงนี้
ฟังเพลงรักมามากมายฟังใจความซึ้งเท่าไร ไม่รู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้เธอ รักที่เหมือนไกลสุดไกล ก็แค่เอื้อมมือไปได้ เพราะอยู่เสมอ
ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รัก กับสิ่งที่ดีมา